อู้ อู๋พวงไข่ครับ หืม
กดไลค์ กดติดตาม สู่ หนึ่งพัน Subscriber
สวัสดีครับมื้อนี้พบกับผม jack kap มื้อนี้มากินอู๋พวงไข่เด้อครับมื้อนี้ อู้ยฝีมืออีแม่
Okay.
อีแม่นี่ฮักลูกชายอีหลีหาแต่แนวกินให้ลูกชายเนาะครับเนาะ <laughs> ครับมื้อนี้เฮาสิมากินพวงไข่เด้อครับเด้ออู้ยตาแซ่บกินกับผัก บักถั่วบักแตงเฮาเนาะครับเนาะโอ้ยังมีหลาย ฮะข้าวเหนียวอีแม่นึ่งไว้ให้แต่เช้าเด้อครับเด้อมื้อนี้เด้อ มามาแซ่บนำกันครับมื้อนี้ครับ โอ้ ตรงนี้ครับ โอ้ตาแซ่บครับตรงนี้ อืม สุดยอดเลยครับ อืม แซ่บแซ่บครับมึง อืม โอ้บ่ขาด <laughs> หั่นบ่ขาดครับ มึงเนี่ย อุ้ยตาแซ่บครับ บรรยากาศช่วงนี้นะครับออกฮ้อนจักหน่อยเนาะ ฮ้อนเอ้าครับช่วงนี้ ฝนก็ตกตกแล้วก็ฮ้อนแหม โอ้ อืม แซ่บดีครับ โอ้ บรรยากาศครึ้มมากแล้วครับ จักฮ้อนจักฝน อันนี้แม่เฮ็ดให้เด้อครับเฮ็ดแบบอู๋บ้านๆนะครับ อืมแซ่บ อืม ใส่ตับใส่ไตเข้าไปน้ำนะครับ ไตมันหย่ำแซ่บแซ่บนะครับตังกรุบกรุบดี นี่ห่วงไข่มันครับ โอ้แซ่บแซ่บ อืม โอ้ เริ่มเอาเพชรเลยได้ครับบัดนี้ อืม ไม่มีหลายครับมึง อากาศมันร้อน โอ้ย สุดยอดครับสุดยอด มันดีครับ นัวไหม ว่าได้กินโดนเหรอครับนี่อู พวงไข่ไก่ เนี่ย แซ่บตัวไหนครับมื้อนี้ มื้อนี้เห็นตาปูดก็อย่าว่ากันนะครับเด้อมื้อนี้ <laughs> พอดีมื้อคืนนอนดึกครับเฮ็ดงานดึกไปหน่อยนะครับเนาะ โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ อืม ตับ อืม โอ้ เริ่มเผ็ดครับ อืม เผ็ดดีแต่นายครับใส่พริกไทยนำ มันจะออกหอมตัวครับ โอ้ อืม แซ่บแซ่บครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอด อีเมียซ่อมเบิ้งครับ อืม เริ่มเผ็ดครับบัดนี้ สุดยอดเลยว่าแม่นใส่พริกบ่หลายเลยครับ ออกฮ้อนพริกไทย อู้ย อืม เบิ่งเลยครับ อุ้ยตาแสบตาแสบ อืม เบิ่งเลยครับ อุ้ย อืม แซ่บครับ คำสุดท้ายเราคืออิ่มแล้วครับบัดนี้ โอ้ โอ้ ออกเผ็ดครับ ฮะก่อนอิ่มจักคำเนาะครับเนาะเสียดาย โอ้ สุดยอดครับ โอ้ อ่ะแล้วครับมื้อนี้ก็ อิ่มแล้วบาดนี้ อะไรก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งกันนะครับเด้ออูเครื่องในไก่กับอูพวงไข่ผสมกันนะครับ โอ้ แซ่บแซ่บออกเผ็ดๆจักน้อยใส่อ่า พริกไทย หัวยิงไข่จักน้อยนะครับ แซ่บนัวครับลองไปเฮ็ดเบิ่งกันนะครับเด้อแซ่บอีหลี มื้อนี้กินบ่เบิดครับมื้อนี้ มันหลายอีหลี อีแม่เฮ็ดไว้ย่านแต่ลูกชายบ่อิ่มสำหรับมื้อนี้ก็พอแค่นี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมในเด้อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอต่อไปนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็พอแค่นี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ
내게로 와서 melt my heart. 봄의 향기를 담은 그대.